มาวันนี้เราจะมาย้ายบ้านเก่ากันนะจ๊ะ มาดูกัน สวัสดีค่ะวันนี้จะมาย้ายบ้านกันค่ะของสตาร์กันค่ะ นี่คือพ่อชื่อโบลิ่ง ปิ้วปิ้วนี่คือแม่ชื่อ เจนนี่ นี่คือ ชื่อ เบอร์รี่ คนนี้ชื่อ น้องเล็กสุดชื่อ สตาร์ ไปเลยจะมาย้ายบ้านเดี๋ยวจะพาไปวับวับวับเราย้ายของไปบ้านใหม่กันค่ะ คนละสองอันเดี๋ยวมันจะได้ไม่ต้องไอ้นี่ อันนี้ไม่รู้เอามาทำไมก็ไม่รู้มีอีกไหมไม่มีแล้ว ย้ายบ้านกันเข้าบ้านใหม่จะมาย้ายบ้านใหม่บ้านนี้บ้านนี้
แนะนำก่อนสิคะ แนะนำน้องๆก่อนด้านนอกคืออะไรคะ
ด้านนอกคือสนาม
ไม่ไปไว้ที่ในบ้านเลยเหรอคะ
อัดคนก็ก็หนูจะอัดคนแป๊บหนึ่งนะขอเอา ขอหาพ่อหาแม่หาลูกหาพ่อหายายหน่อย อ่า
น้องสตาร์หายไปค่ะ
เออ นี่สไตล์อยู่นี่
อ๋ออ่ะไปเรามา ย้ายของเข้าบ้านกันเลยค่ะเด็กๆ
ปิ้ว
สตอรี่เข้าบ้าน มาแล้วจ้า
มาแล้ว ว้าว เอาของเข้าไปเลย
ต่อไปเราก็ทำการ
เก็บของ
เก็บของกันก่อนนะคะ
เอ้ยน้องแมวมาแล้ว
น้องแมวไปอยู่ข้างนอกบ้านจ้า
โจ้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 
มา
มีแฮมสเตอร์ด้วย
ต่อไปครอบครัวของสตอรี่ก็จะทำการ
มีแฮมสเตอร์ วางน้องแฮมสเตอร์นะจ๊ะ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้เก็บเก็บไปเถอะไม่ต้อง ซีเรียส
ตุ๊กตาไปไว้บนเตียงค่ะ
เตียง ว้ายมีมาอีกตัวหนึ่ง
มีหมาด้วย หมาต้องมาอยู่นอกบ้านจ้า เข้าบ้านจ้า
ขอซื้อขอซื้อ ว้ายอีกตัว ลืมไป
มีกี่ตัวมาเนี่ย พามากี่ตัวเนี่ย
นะ ทำมาร้อยร้อยตัว <laughs> เดี๋ยวเอากล่องไปนอกบ้านเลยนะคะขี้เกียจเอาแล้วค่ะ ทำไมไม่อยากกินราเมงอีกแล้ว
อืม ไป
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วเย่
ไม่มีแล้วก็เก็บ
เอากล่องให้น้องแมวเล่น ฝากถึงเลยค่ะเจลัมบิลี่
อืม
พ่อขอเก็บ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ อันนี้อันนี้เครื่องสำอางโอ๊ย สวยไปแล้วมันเหนื่อยจังเลยเดี๋ยวจะมาจัดอุ๊ มาจัดตัวเครื่องแป้งนะคะ ครีม อันนี้คือเยอะมากเอาตุ๊กตาออกไป
ตุ๊กตาไปไว้บนเตียงค่ะ บายเก็บกอง
อันนี้ตุ๊กตาจะไว้ให้ห้องเด็กๆห้องเด็กๆคือ โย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 ยียาโยยียาโยยียา มาดูใน มันชาร์จแบตเฉยๆ อันนี้ตกแต่ง กุญแจบ้าน
เก็บของค่ะ
มีกุญแจบ้านซ่อนไว้ตรงนี้ เรา ต้องรีบเก็บแบตจะหมด นี่กระเป๋านะจ๊ะ กระเป๋ากระเป๋า
กระเป๋าก็ใส่ชั้นไม่ใช่คะกล่องเราจะใส่ก็ไปทำอะไรคะ
ใส่เข้าไปเถอะขี้เกียจจัดแล้วค่ะ เอานี่อันนี้คือสมุดเอาไปเรียนเด็กอันนี้
เก็บใส่กระเป๋า
กระเป๋าหนึ่งมีกระติกมีกระติกน้ำไปแล้ว บุรี กับไข่ต้ม นี้อะไรอยากรู้ ทาร์ตไข่ไปให้คนอื่นกินดีกว่า
ไว้ตรงโต๊ะกินข้าวสิคะ
ไม่ อร่อยมากจริง นี่
อืม
ซาซีซูซู ซาซ
โอเค วันนี้เราจัดบ้านกันเสร็จแล้วนะคะ
ี
บ้านของ story เป็นไงบ้างไหน แนะนำสิ ข้างนอกคือ มืดแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้านอนกันแล้วค่ะ
ข้างนอกคือสนามเด็กเล่น
สนามเด็กเล่นพร้อมบ้านของสัตว์ที่เราเลี้ยงนะคะ
มีสัตว์
มีน้องแมวน้องหมา
ใช่แมวน้องหมา
ต่อไปมาส่วนของห้องนั่งเล่น
กับห้องนอน
อ่า เดี๋ยวเราพาเข้าห้องนอนค่ะ
ตอนนี้ห้องนอนแล้วค่ะขึ้นนั่งกัน แว่น แม่
อ่า ก็พ่อนอนกับแม่ไงคะ แต่ก็ไปห้องเด็ก
ห้องห้องเด็ก
ห้องสตาร์กับห้อง่น้อง
ไม
เบอร์รี่ เบอร์รี่อยู่ห้องนี้ สตาร์
ปิดไฟก่อนนะคะจะนอนแล้ว เป็นเรื่องของเติมแต่งอีกหนึ่งลืมลืมอุ้ยกดผิดค่ะ ลืมลืมลืม ขอเอาไฟก่อนนะคะเดี๋ยวไม่พร้อมนอนนะคะ เปิดเปิดเปิดไฟเปิดไฟ ไฟใครจะเอาไหนดี เอาน้องแมว
อืม
แล้วก็ห้องเด็กด้วย
ห้องน้อง ห้องเบอร์รี่กับห้องสตาร์
เสร็จแล้วปิดไฟ เราต้องเอาอันนี้มาอันนี้มันปิดไฟไม่ได้ใช่ไหมในตู้ไข่ขี้เกียจเลย
โอเค เอาสตาร์ไปนอน
ไปนอนไปนอน ไปนอนไปนอน
โอเค อ่ะ
ชอบอันนี้มากเลยก็อีขนาดกันที่แกมันปิดไม่ได้
ตอนนี้นอนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกที อี พีหน้า
อีพีหน้า
อีพี นี้ขอลากันไปก่อนจ้าสตอรี่หลับแล้ว
ตัว ลาไปก่อนค่ะ
บ๊ายบาย Good night ค่ะเด็กๆ